วันมหาปวารณา ประวัติความเป็นมาของการทำปวารณา ในวันออกพรรษา เกิดขึ้นจากครั้งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับจำพรรษาอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง แยกย้ายกันจำพรรษาอยู่ อารามรอบๆพระนคร พระภิกษุเหล่านั้น เกรงจะเกิดความขัดแย้งกัน จนอยู่ไม่เป็นสุขตลอดพรรษา จึงได้ตั้งกติกากันว่า จะประพฤติมูควัตร คือการนิ่ง ไม่พูดจากันตลอด3 เดือน และได้ถือปฏิบัติกันมาตลอดทั้งพรรษา เมื่อถึงวันออกพรรษา พระภิกษุเหล่านั้น ก็ได้พากันเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหาร แล้วกราบทูลเรื่องทั้งหมด ให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตำหนิ แล้วทรงมีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุ กระทำการปวารณาต่อกันว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาแล้ว ปวารณากันใน3ลักษณะคือ ด้วยการเห็นก็ดี ด้วยการได้ยินก็ดี ด้วยการสงสัยก็ดี ดังนั้นในวันออกพรรษา จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันมหาปวารณา ซึ่งเป็นวันเดียวกัน ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11ของทุกปี แต่ถือกันคนละความหมายคือ วันออกพรรษา คือวันที่สิ้นสุดของการอยู่จำพรรษา หรือพูดง่ายๆว่า วันสุดท้าย ที่ต้องอยู่จำพรรษาในแต่ละปี และพระสงฆ์ จะต้องอยู่ให้ครบอีก1 ราตรี จึงจะครบถ้วนบริบูรณ์ ส่วนวันมหาปวารณา คือการทำปวารณาครั้งใหญ่ หมายถึง วันที่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ทั้งพระผู้ใหญ่และพระผู้น้อย ต่างเปิดโอกาส อนุญาตแก่กันและกัน ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ด้วยจิตที่เมตตา โดยมีคำกล่าวปวารณาเป็นภาษาบาลีว่า สังคัมพันเตปวาเรมิ ทิเถนวา สุเตนวา ปริสังกายวา วะทันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ซึ่งแปลว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ กระผมขอปวารณาต่อสงฆ์ หากท่านทั้งหลายได้เห็น ได้ยิน หรือสงสัยว่าผม ได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขอท่านทั้งหลายโปรดอนุเคราะห์ ว่ากล่าวตักเตือนกระผมด้วย เมื่อกระผมมองเห็นแล้ว จักประพฤติตัวเสียใหม่ให้ดี การอยู่จำพรรษารวมกันตลอดระยะเวลา3 เดือน อาจมีข้อประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น โดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรือมองไม่เห็น เสมือนผงเข้าตาตัวเอง แม้ผงจะอยู่ชิดติดกับลูกในตา เราก็ไม่สามารถมองเห็นผงนั้นได้ จึงจำเป็น ต้องไหว้วานขอร้องผู้อื่น ให้มาช่วยดู หรือต้องใช้กระจกส่องดู เพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงใช้วิธีการปวารณา ให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ เพื่อพระภิกษุที่ได้เห็น หรือแม้แต่ได้ยินได้ฟังเรื่องไม่ดีไม่งามอะไรก็ตาม ให้กล่าวแนะนำตักเตือนได้ คือพระผู้มีพรรษามาก ก็กล่าวตักเตือนพระผู้มีพรรษาน้อยได้ และพระผู้มีพรรษาน้อย ก็สามารถกล่าวชี้แนะ ถึงข้อบกพร่อง ของพระผู้มีพรรษามากได้เช่นกัน โดยที่พระผู้มีพรรษามาก ท่านก็มิได้สำคัญตนผิด คิดว่าท่านน่ะทำอะไรแล้วถูกไปหมดทุกอย่าง การกล่าวปวารณา เท่ากับเป็นการช่วยระมัดระวังข้อประพฤติปฏิบัติ ที่ไม่ดีของพระรูปหนึ่ง ก่อนที่จะลุกลามก่อความเสื่อมเสียไปถึงพระหมู่มาก และลุกลามไปถึงพระพุทธศาสนาได้ ท่านจึงใช้วิธีป้องกันไว้ก่อน ดีกว่าการแก้ไขในภายหลัง การปวารณา ที่พระภิกษุทั้งหลายกระทำนี้ เป็นเครื่องมือชี้ให้เห็นวิธีการคอยสังวร คือตามระวังไม่ให้ประมาท ไม่ยอมให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นได้ เหมือนล้อมรั้วไว้ก่อนที่วัวจะหาย จุดมุ่งหมายของการปวารณาคือ 1. เป็นกรรมวิธี ลดหย่อนผ่อนคลายข้อขุ่นข้องคลางแคลง ที่เกิดจากความระแวงสงสัย ให้หมดไปในที่สุด 2. เป็นทางประสานรอยร้าว ที่เกิดจากผลกระทบกระทั่ง ในการอยู่ร่วมกัน ให้มีโอกาสกลับคืนดี ด้วยการให้โอกาสได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน 3. เป็นทางสร้างเสริมความสามัคคีในหมู่ ให้กลมเกลียวอยู่ร่วมกันอย่างสนิทใจ 4. เป็นแนวปฏิบัติ ให้เกิดความเสมอภาคกัน ในการแสดงความคิด สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้ โดยไม่จำกัดด้วยยศชั้นพรรษาและวัย 5. ก่อให้เกิดภราดรภาพ คือความรู้สึกเป็นมิตรชิดเชื้อปรารถนาดี เอื้อเฟื้ออาทรเป็นพื้นฐาน นำไปสู่พฤติกรรมอันพึงประสงค์ ที่ดีงามคล้ายๆกัน เรียกว่าศีลสามัญญตา อานิสงส์ของการปวารณาได้แก่ 1. ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ในเพศบรรพชิต ทั้งทางกายวาจาและใจ เป็นการคลายความสงสัยระแวงให้หมดไปในที่สุด 2. พระภิกษุทุกรูป จะรู้ข้อบกพร่องของตนเอง และจะได้ปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น โดยฝึกความอดทน ต่อการว่ากล่าวตักเตือนได้ เป็นการเปิดใจ ยอมรับฟังผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ 3. พระภิกษุทุกรูป จะได้ขอขมากันและกัน เพื่อที่จะไม่ถือโทษโกรธเคืองกันในภายหลัง ด้วยความรักและปรารถนาดี และให้อภัยซึ่งกันและกัน จะทำให้อยู่ร่วมกันในหมู่คณะอย่างผาสุก 4. เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในสังฆมณฑล ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยการส่งเสริมและสนับสนุน ในการทำงานพระพุทธศาสนาเป็นทีม 5. ทำให้คณะสงฆ์มีความเป็นปึกแผ่นแน่นเหนียว ยากแก่การถูกทำลายจากผู้ไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนา การปวารณาจึงเป็นการกระทำเพื่อหวังความเจริญ เพื่อเกิดประโยชน์ทั้งต่อส่วนตัวและส่วนรวม โดยเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันเอง ตักเตือนกันเองได้โดยธรรม ดังนั้น เมื่อวันมหาปวารณาเวียนมาถึง พวกเราพุทธบริษัทสี่จะได้ถือโอกาสนี้ ปฏิบัติตามธรรมเนียมอันดีงามนี้ โดยการปวารณากับบุคคลข้างเคียง ให้สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในการสร้างบารมีต่อไปในภายภาคหน้า